รถถังสายลุยที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2026 กับสกอร์เปียนรุ่นใหม่ที่ผสานความคล่องตัวความเร็ว และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียวสกอร์เปียนคันนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะได้รับการอัปเกรดจากพื้นฐานของรุ่นคลาสสิกให้กลายเป็นยานเกราะที่ตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง สกอร์เปียน 2026 มาพร้อมกับโครงสร้างที่เบาแต่แข็งแรง ใช้อลูมิเนียมอัลลอยพิเศษที่ผ่านการเสริมความแข็งแรงทำให้น้ำหนักรวมของตัวรถยังคงอยู่ที่ประมาณ 8 ตันเท่านั้น จุดเด่นคือสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งในป่าภูเขาหรือแม้แต่เขตเมืองแคบๆด้วยระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกที่ปรับระดับได้ตามลักษณะพื้นผิวแบบเรียลไทม์ ขุมพลังใหม่ของสกอร์เปียน 2026 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบไฮบริดขนาด 6.7 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 450 แรงม้ามาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าเสริมช่วยเร่งแซงและลดเสียงเครื่องยนต์ในโหมดลอบเร้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางเรียบและวิ่งได้ไกลกว่า 600 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ครั้ง อาวุธหลักยังคงไว้ซึ่งปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตร รุ่นปรับปรุงใหม่ที่รองรับกระสุนเจาะเกราะแบบความเร็วสูงและกระสุนระเบิดอเนกประสงค์ พร้อมติดตั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับเป้าหมายและคำนวณการยิงได้ในเวลาไม่ถึง 3 วินาที มีระบบกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความสะดวกสบายกับลูกเรือทั้ง 3 นาย พร้อมติดตั้งระบบแสดงผลดิจิทัลแบบสัมผัสและ AI ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์รอบคันแบบ 360 องศา ระบบป้องกันภัยยังครอบคลุมทั้งระบบควันอัตโนมัติ ระบบตรวจจับการถูกล็อกเป้าจากขีปนาวุธ และระบบรบกวนสัญญาณวิทยุ จุดเด่นอีกอย่างของสกอร์เปียนรุ่นใหม่นี้คือความสามารถในการซ่อมบำรุงอย่างรวดเร็ว เพราะมีโมดูลต่างๆที่ถอดเปลี่ยนได้ง่ายแม้ในสนามรบ ลดเวลาหยุดปฏิบัติการลงอย่างชัดเจน ทำให้หน่วยรบสามารถนำกลับมาใช้งานได้รวดเร็วหลังจากซ่อมแซม สกอร์เปียน 2026 จึงไม่ใช่แค่รถถังเบาทั่วไปแต่เป็นอาวุธแห่งอนาคตที่เกิดมาเพื่อภารกิจรวดเร็ว ตีไวแล้วถอนตัวอย่างปลอดภัยเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนลอบโจมตีและสนับสนุนกำลังหลักในแนวหน้า ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหารและดีไซน์ที่ดุดัน บอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด